จากแมวจรสู่แชมป์โลก รู้จักกับออสการ์แมววัย 7 ขวบจากรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ที่ได้โชว์พรสวรรค์สุดพิเศษด้านกีฬา และคว้าแชมป์โลกได้ในฐานะแมวที่กระโดดไกลที่สุดในโลก โดยเจ้าของออสการ์ทีโอดอร์ชิลได้เปิดเผยว่าเดิมทีนั้นออสการ์เป็นแมวจรที่บาดเจ็บและเป็นโรคพยาธิหนอนหัวใจที่มีโอกาสรอดเพียงครึ่งเดียว ซึ่งเจ้าออสการ์ก็รอดมาจากโรคนี้ได้ โดยเจ้าออสการ์เป็นแมวที่ฉลาดมากๆ และชอบที่จะเรียนรู้คำสั่งต่างๆ เช่น การนั่ง การคาบของ จากนั้นออสการ์ก็ได้เริ่มแสดงพรสวรรค์ในการกระโดด เริ่มจากระยะไม่กี่นิ้ว แล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นเป็นหลายฟุต จนกระทั่งออสการ์กระโดดได้สูง 1.5 เมตร เขาจึงเริ่มค้นหาบันทึกสถิติโลก ซึ่งตอนนั้นสถิติสูงสุดอยู่ที่ 2.3 เมตร หลังจากนั้นออสการ์ก็ได้ฝึกฝนการกระโดดเป็นระยะเวลาเกือบ 2 ปี และในที่สุดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ออสการ์ก็ทำความฝันสำเร็จด้วยการทำลายสถิติโลก โดยการกระโดดไกลที่มากถึง 2.58 เมตร และถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record นั่นเอง